พันโอ้โหใสมากนะผม
คือถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยม
อ่ะ
แต่อันนี้พอใหม่หน่อยก็จะเป็นแบบโฉบเฉี่ยวแล้ว
เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
อันนี้คือ body ใหม่ล่าสุดนะ
โฉมปัจจุบัน
เดี๋ยวพอ เอ็กซ์ สาม โฉมปัจจุบันมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้
เป็นหน้าตาทรงคล้ายแบบนี้
สังเกตง่ายๆครับ ถ้ามีสัญลักษณ์ M แบบนี้แสดงว่าเป็นตัว M Sport คันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ แท้ M Sport สี่พันห้าร้อย โล
อืม
นี่ M Sport จะไม่ใช่แค่โลโก้นะ ล้อแม็กก็ต้องมีสัญลักษณ์ M Sport คันนี้ยาง Continental ขอบ สิบเก้า
สเปคเดิมโรงงานหมด
ของเดิมจากโรงงานทั้งหมด
ครับ
คันนี้เจ้าของซื้อมาแค่ไม่มีอะไรเลย
ไปเปลี่ยนรถครอบครัว
เป็นไปเปลี่ยนเป็นเอาผาดแค่นั้นเองพอใช้แล้วมันรู้สึกอึดอัดแคบไม่ถูกใจ
อืม
แต่ถ้าคนแบบชอบกระทัดรัดมันก็ไม่ได้เล็กนะ เดี๋ยวไปดูกันมันก็ไม่ได้เล็กนะ
ครับ อ่ะผม
สี
ผมขอตัวต่อทีนี้แก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงเดิมหมด แปดสิบสี่จุดหก ประตูหลังขวา เก้าสิบห้าจุดหก เดิมหมด แปดสิบแปดจุดห้า ประตูประตูสะโพกเดิมหมดไม่เคยทำสีไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นตัวทงตัวถังเดิมหมดซีลเดิมหมดเดี๋ยวไปดูว่าซีลเดิม บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็นแบบไหนนี่นี่เห็นไหม การเดินซีลเนี่ยผมผมก็เดินผมก็พาดู บี เอ็ม มาหลายคันนะก็หลักการซีลเดินรถยุโรปเดินซีลแบบนี้หมดนี่ หัวน็อตไม่เคยมีแกะถอดนะครับมาไล่ไปดูถึงภายในเลยมั้ยนี่นี่นี่นะ รอยแกะหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนี่หัวนงหัวน็อตเดิมหมดสบายใจหือ คันนี้เปิดงานไม่ได้นะ ถ้าคันนี้นะผมไปส่งบ้านลูกค้าแล้วไม่ได้กินใหม่นะผมลดให้พี่ห้าหมื่น แอดมินจดไว้นะ ผมลดให้พี่ห้าหมื่นไปเลย สองล้านเก้าหมื่นซื้อเงินสดไปเลยครับแล้วถ้าไม่ได้กินใหม่เหลือสองล้านสี่หมื่นแต่ผมบอกเลยผมไม่ได้เสียตังค์ห้าหมื่นหรอกก็เลขใหม่มันสี่พันโลแบบนี้ M Sport ดูดิ ดูติ๊กเกอร์ดิเห็นไหมแล้วดูติ๊กเกอร์พวงมาลัยดิ นี่อย่างนี้คืออัตลักษณ์ผมบอกเลยอย่างนี้คืออัตลักษณ์ของ สี่พัน กว่าโลไปดูต่อไปดูหลังประตูไม่มีทำสีนะเดิมหมดนะแล้วดูซีล นี่ ซีลเดิมแบบนี้ทั้งหมดสบายใจได้รถไม่มีชนแผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยเบาะตามสไตล์ M Sport อยู่แล้วพื้นฐานอยู่ในสภาพเรียบร้อยทั้งหมดนะครับหอมหอม ดูดิโอ้โหกลิ่นดีมาก คันนี้กลิ่นดีมากผมบอกเลยคันนี้กลิ่นดีมากเหมือนเช่าใช้วันละพันน่ะ แล้ว warranty ศูนย์ก็ยังหรูอะ warranty ศูนย์ก็ยังมีรถก็ไม่มีริ้วรอยมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ทุกระยะแล้วดูไฟ เส้นสายดีไล่มานี่ไม่รถไม่ คือรถเขา สี่พัน โลต้องต้องคิดตรงนี้ก่อนว่า สี่พัน โลไม่ได้ใช้กลิ่นใหม่ยังอยู่ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น เอ็กซ์ หนึ่ง S D สองจุดศูนย์ ไอ อื้อหือเดี๋ยววัดสีหน่อย เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ผมบอกเลยเรียบร้อยไม่มีรอย แปดสิบแปดจุดเจ็ด ไม่เอาสาม สาม สามรอบเลย เจ็ดสิบหกจุดหนึ่ง กันชนหลังไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งหมด ครีบหูฉลามเป็นแบบนี้ฝาท้ายคือคันนี้นะไม่ต้องสงสัยถ้าอยากจะไปดูรายละเอียดเขาท็อปที่สุดแล้วไม่มีท็อปไปกว่านี้แล้วไม่ต้องกลัวรุ่นย่อยพี่ดูตาราง บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยว่ามันแพงที่สุดไม่มีแพงกว่านี้แล้วแล้วเลขไมล์ สี่พัน โลผมบอกเลยสวยแน่นอนมา
โอเค
ไล่ดูซีลเม็ดอาร์ค
โอเคครับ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 
นี่เม็ดอาร์คดีผมบอกเลยเม็ดอาร์คดีไม่มีรอยหัวน็อตฝาท้ายดีไม่เคยแกะไม่เคยถอดใดๆทั้งสิ้นฝาท้ายนะนี่ ชัดเจนนะของดีนะผมบอกเลย สี่พัน โลนี่ให้แปดดาวพัดเลยพัดนี่คืออะไรรู้ไหมกลิ่นใหม่ยังอยู่ทุกทีนะรถมือเดียวป้ายแดงสีเดิมทุกชิ้นไม่มีชนรถบ้านผมให้แปดดาวแต่คันนี้แปดดาวพัดพัดอีกหนึ่งเพราะอะไรหอมหอมเมกะไลท์ไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆสิ้นเดี๋ยวผมขอตรวจซอกหน่อย นี่ ซื้อรถเดิมก็แบบนี้ แปดสิบจุดสาม ไม่มีชนใดๆไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นมีใบรับรองตัวถังและเลขไมล์ออกให้แบบนี้สบายใจครับทุกอย่างอยู่ในสภาพเส้นสายโดยสมบูรณ์หมดเส้นสายดีสวยงามตัวนี้เป็นโฉมเดียวกับบนโชว์รูมแล้วไม่ต้องกลัวว่าซื้อรถตกรุ่นตกปีไม่ใช่ไม่
ครับ
test drive ไม่ใช่ประมูลรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ต้องบอกแบบนี้ต่อ
เมื่อกี้นี้มีลูกค้าโทรมาจะจะจะ จะเอาซีอะไรโจไลออนฮาวาวโจไลออนมา turn
อือหือ
อ้าวภายนู้นดูภายสีแล้ว
ไม้หมดแล้วไล่มาถึงนี้แล้ว
เดี๋ยวไปดูภายในก่อนเดี๋ยวไปดูภายในก่อน
อ่ะ ไปตามไปดูภายในรถอีกรอบหนึ่ง
อ่าแป๊บนึง พอดีงานเข้างานเข้าคันนี้นะอย่างที่ผมบอกเป็น M Sport คือตัวท็อปสุดสีสันดูไปแล้ว rack หลังคาจะเป็นสีดำ high gloss นะครับตามรุ่นใหม่ๆจะเป็นสีดำ high gloss ให้มันเข้ากับคิ้วประตูทุกอย่างจะเป็นสีดำ high gloss ทั้งหมดนะครับ กระจกมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามีไฟเตือนด้านข้างมี blind spot ให้เรียบร้อยอย่างที่ผมบอก option อะไรที่มันควรมีมันมีหมดแล้วเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปกุญแจเป็น keyless เอ้ยประตูเป็น keyless ซ้ายขวาอย่างที่บอกคันนี้เปิดมานี่กลิ่นกลิ่นรถใหม่เลย กลิ่นรถใหม่เลยดูเบาะดิ เบาะแบบ M Sport สังเกตง่ายๆนะถ้า M Sport เนี่ย มันต้องมียืดน่องแบบนี้ นี่มียืดน่องสติกเกอร์กันรอยตรงนี้ยังไม่ยังไม่แกะเลยนะครับแล้วเกียร์เนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดละ เกียร์เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์อันเล็กๆแล้วนะครับคอนโซลคอนโซลสวยแล้วดูหน้าจอดิ หน้าจอยาวบืดอันนี้เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะไม่ใช่ผมมาเปลี่ยนนะเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับอ่อนๆเออสีน้ำตาลเข้มสวยแผงข้าง ดูมือเปิดดีไซน์ล้ำสมัยมากเป็นดีไซน์แบบ แกนเล็กๆแล้วมันมีรูครีบตรงกลางระบายสวยงามฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกดีจากโรงงานทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับแล้วดูแผงข้างดิ ตรงนี้มีรายละเอียดขูดๆสากๆด้วย สองล้านเก้าหมื่นบาทนะครับใช้เงินประมาณ สองแสน บาท จบทุกอย่าง warranty สองแสนกิโล บี เอส ไอ เหลืออีก เก้าหมื่นหกพัน กิโลซื้อไปใช้เหมือน ผ่อนวันละพัน แค่นั้นเองประหยัดจากป้ายแดงไปเจ็ดแสน และที่สำคัญใครบอกว่ากลัว เอ็กซ์ วัน จะแคบ ของ บี เอ็ม จะจะ พื้นฟองน้ำอ่ะ จะแข็งกว่าเบนซ์เบนซ์จะนุ่มกว่าแต่ใจผม ผมชอบเบาะแข็งๆแบบนี้นะครับอยู่ภายในก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์คันนี้นะใครซื้อ ห้าหมื่นไป
อืม ไปต่อ
ต่ออัดเปิดไฟท้ายยัง
ตรวจแล้วหมดแล้วเรียบร้อยอ่ะ
ไฟท้ายเปิดยางไฟท้ายเปิดยาง แล้วดูกันชนนะพอมันเป็น M Sport นี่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  เอ็กซ์ วัน S Drive สองจุดศูนย์ ไอ อย่าลืมตัวนี้มีทั้ง สองจุดศูนย์ ไอ และ หนึ่งจุดแปด หนึ่ง หนึ่ง สิบแปด ไอ อันนี้คือตัวท็อปสุดนะครับรถใหม่สองล้าน
ครับ
แปด
อืม
แล้วดูดิกันชนหลังเนี่ย ขาวตัดดำ มี diffuser ด้วยและ diffuser ขาวตัดดำสวยนะ
ครับ
ลงตัว กล้องถอยมีให้เรียบร้อยไฟหน้าก็เป็นแบบ tube แอล อี ดี tube สวยลงตัวแล้วดูสปอยเลอร์เขาดิ นี่สีขาวด้านบนสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นสีดำ high gloss สวยงามลงตัวสุดๆใครพร้อมซื้อออกเดินทางได้ทันที รถคันนี้วันไปส่งนะผมใส่ป้ายแดงให้พี่แม่งเหมือนป้ายแดงเลยนะครับคันนี้สภาพเดียวกับรถป้ายแดง และที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอก ไม่ใช่รถ demo ไม่ใช่รถ test drive เป็นรถซื้อจากเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำมัน
ใช่ครับ
เติมได้ทั้ง อี สิบ นะครับ
อืม
อี สิบ ได้สบายๆเบนซินเติมได้นะครับ
ครับ
ล้อแม็กก็เป็นขอบ สิบเก้า จากโรงงานยางคอนติเนนตัล
ครับ ตรงรุ่นตรงเบอร์ตรงปี
ตรงรุ่นตรงเบอร์ตรงปีแล้วเป็นของคือคันนี้เป็นของ standard
เดิมเดิมทั้งหมดอ่ะผมไล่ต่อเหลืออีกสามชิ้นสุดท้ายที่ผมจะการันตีว่ารถคันนี้สีเดิมทุกชิ้น
อ่ะ ครับ
ไม่มีชนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนผมรับซื้อคืนจ่ายค่าเสียเวลาหนึ่งแสนเดี๋ยวนี้ไม่ได้วัดกันที่อย่างนี้ละไม่ได้เล็งละไม่ได้มองกันแล้วผมวัดด้วยเครื่องมือครับใช้เทคโนโลยีดีกว่าไล่สะโพกสะโพกประตูประตูเอาให้จบเอาให้สบายใจแบบนี้ ร้อยยี่สิบเดิมๆแบบนี้นะไล่เลยนะ แปดสิบสี่จุดหกนะดูดิ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเดิมหมดตัวถังเดิมชิ้นส่วนเดิม เก้าสิบจุดแปด ชิ้นส่วนเดิมผมไล่มาทั้งคันแล้วไม่มีตำไหนตำแหน่งของสีไหนหรือตำแหน่งของชิ้นส่วนไหนหนึ่งร้อยห้าสิบฝาสองร้อยฝาไม่มีแล้วไล่มาดูซีลประตูเดิมเหมือนกันว่าเหมือนกันทุกๆบานนี่แบบนี้
ครับ
ซีลเดิมหมดแบบนี้จากโรงงานสบายใจได้นะผมบอกก่อนแบบนี้สบายใจได้เนี่ยหัวน็อตพวกนี้มันไม่เคยแกะมันไม่เคยถอดแล้วซอกเซิร์กต่างๆเนียนหมด เนียนหมดนะ เนียนหมดผมบอกเลยแบบนี้เนียนหมดแล้วดูหัวน็อตดินี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอดซอกต่างๆไม่มีสีพ่นไม่มีการทำประตูไม่มีการเปลี่ยนประตูหรือไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นคันนี้เดิมหมดดูดิแผงข้างเนี่ยให้พี่โอ๊ตพาดูเดี๋ยวดูซีลต่างๆไล่เลย ไม่มีพ่นครับเดิมครับเดิมเม็ดเดิมซีลเดิมตำแหน่งต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับเดิมหมดหัวนงหัวน็อตซอกเซิร์กดีหมดนี่ ซอกเซิร์กดีหมดอือหือคันนี้เปิดต้องบอกว่าคันนี้นะสองล้านเก้าหมื่นหายไปเจ็ดแปดแสนสีเดิมหมดทุกชิ้น สี่พัน โลแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยและก็ไม่รู้ว่าจะมีมาหรือเปล่าถ้าชอบต้องรีบซื้อครับอ่ะให้โพสพาดูภายในหน่อย
อ่ะต่อ แป๊บหนึ่งครับ
แล้วขออนุญาตสตาร์ทเครื่องไว้รอเลยแต่คันนี้นะ
ร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหม
ใช่
คือพาชมไปแล้วนะสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานพี่สบายใจได้คือถ้าสีเดิมมันไม่มีชนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างที่ผมบอกรถคันนี้ผมให้แปดดาวพัดมือเดียวป้ายแดงสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานมี บี เอส ไอ เหลืออีก เก้าหมื่นหกพัน กิโลมีวารันตีเหลืออีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กิโล อะไรอีกอะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อเงินสดไม่เสียแวตรถมีเล่มทะเบียนครบทุกอย่างและที่สำคัญครับเลขไมล์เพียง สี่พันห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นพี่ไม่ซื้อคันนี้แล้วพี่จะไปซื้อคันไหนริ้วรอยไม่มีทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ตัวเดียวกับบนโชว์รูมประหยัดจากป้ายแดงไป เจ็ดแสน กว่าบาทพร้อมซื้อที่สำคัญใช้เงินสองแสน ใช้เงินแค่ สองแสน บาทท่านเป็นเจ้าของ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน แบบนี้ได้เลยเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่านะครับผมบอกเลยนะภายในเนี่ยมันล้ำยุค โคตรล้ำยุค
ครับ
ดูมือเปิดเดี๋ยวดูมือ เปิดก่อน
มือแปลแล้วก็จะเอาว่าเป็นเริ่มรถไฟฟ้าจีน
อืมอืม
ส่วนใหญ่จะไปเริ่มไม่ต้องไม่ต้องรถไฟฟ้าจีนนะผมขายตั้งแต่ ออโต้สามผมก็เคยเอามาขายแล้ว
ครับ
วอลโว่ยุโรปก็เคยเอามาแล้ว
ครับ
รถจีนฟ้าจีนก็เอามาแล้ว
อืม
ก็เริ่มเอามา turn รถแบบน้ำมันร้อยหรือแบบไฮบริดผสมอะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะส่วนใหญ่ก็น่าจะสบายใจกันมากกว่าแต่ก็นานาติดตังแล้วแต่ความชอบนะครับอาจจะต้องทดลองเรียนรู้กับมัน
อืม
คอนโซลอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เรียบร้อยทั้งหมด คันนี้ ผมโคตรชอบเลยกินใหม่ สี่พัน โลเนี่ย
อืม
คอนโซลแบบนี้ดูดิไอ้ไอ้พวกนี้ไอ้นี่นะเดี๋ยวนี้มันเอาไว้ วัดหน้าแต่แต่แต่ต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนเคสเพราะว่ามันเป็นที่ชาร์จเลยเนี่ยเป็นตำแหน่ง wireless charge ก็ชาร์จได้สติกเกอร์ต่างๆมีอยู่ครบตัวถังไม่มีรอยรถอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งหมดผ้าหลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านไม่มีเจิมรถ
เอางี้ดีกว่าอาร์ตรถอาร์ตอะ
อืม
อันนี้แกะเลยว่ะ
แกะแล้วแกะแล้วเรียบร้อยเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ย
แกะแล้ว
อันนี้คืออันเนี้ยรถบ้านแท้นะผมย้ำพูดรอบที่แปดนะครับ
อืม
รถบ้านแท้ไม่ใช่รถ demo ไม่ใช่รถผู้บริหารไม่ใช่รถ
นี่ไม่มีแกะออก
และคือกลิ่นเนี่ยคือกลิ่นรถป้ายแดงเลยนะ
หอมหอม
ดูหน้าจอ
ขออนุญาตฝากเบอร์โทรหน่อยพี่โอ๊ต
ดูหน้าจอดิ ใช้ไม่เป็นว่ะบอกตรง
ฝากเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่งครับ
เบอร์อาร์ตครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้าจะโอ๊ตก็ได้จะอาร์ต ก็ได้ก็พร้อมบริการโทรหาผมได้โดยตรงนี่ป่ะ สุดท้ายแล้วนี่นะอยากจะ วิดีโอคอลมาอยากจะดูเพิ่มเติมอยากจะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้หมด
อยากดูตรงไหนเป็นละเอียดนี่ดูเกียร์เขาเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ยดูดิ
กดตัว
อ๋อนี่นี่อ่าข้าเปลี่ยนมืออ่า
อ๋อ ว่าเราก็มองไม่เห็น ครับ
นะครับกล้องเรียบร้อยโอ้โห
อืม
เอ้ยเปิดด้านข้าง คันนี้กลิ่นหอมว่ะ
หอม สี่พันโลก็ไม่อยากว่าไม่เสียห้าหมื่นแน่นอนเอาการันตีว่าลูกค้าชอบลูกค้าถูกใจผมเอา
เออ ถูก
เอารถไปส่งผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงที่บ้าน
ครับ
จะส่งในรถสไลด์
ครับ
ไม่สวยไม่ถูกใจไม่ต้องรับรถหรือจะซื้อเงินสดมาจำผมบางส่วน
ครับ อันนี้มันไม่ใช่ละเพราะมันใหม่กว่า
ทำเป็นตระกูลอะไร
G แล้วไงพวงมาลงพวงมาลัยมันเป็นคนละแบบกัน แล้วเห็นป่ะ
อ่า
อ่าเนี่ยพวงมาลัยแบบนี้จะไปอยู่ใน เอ็กซ์ สาม ตัวใหม่ เอ็กซ์ห้า
นี่
ตัวใหม่นี่ไง
นี่ดีไซ ถ่ายด้านข้างนะ
นี่ไงดูเหมือนเหมือนมือจับเห็นป่ะ
ครับ
อ่าลดวัสดุลดโลกร้อนอะไรต่างๆนานาและที่สำคัญเป็นดีไซน์ ทุกคำคอรหาเดินไปก่อนเลย สี่พันห้าร้อย กิโล ไม่ซื้อตอนนี้ และจะไปหาซื้อตอนไหนนะครับ
ต้องบอกแบบนี้ว่าณชั่วโมงแบบนี้ซื้อแบบนี้คันนี้วารันตีก็ยังอยู่ที่ศูนย์ บี เอ็ม อยู่แล้วก็มีปัญหาเพราะรถมันหลักพันเหลืออีกเกือบแสนหนึ่งผมใช้คำว่าเหลืออีกแก่เกือบแสนหนึ่งก็ยาวๆอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เบนซิน มีตัวเดียว
และที่สำคัญคันนี้เป็นตัวท็อปสุด
ตัวท็อปสุดครับ
นะครับตัวท็อปสุด เอ็กซ์ วัน สองจุด นี้ไม่ใช่
คันนี้รถบ้าน
คันนี้รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีเอกสารให้ดูแน่นอนแน่นอนครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าบ้านเรา
ใช่ครับ
แล้วจังหวัดที่ใกล้ชายแดนสุรินทร์
สู้
ศรีสะเกษบุรีรัมย์
สระแก้ว
สระแก้ว
ครับผม
นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านพ้น ไอเหตุการณ์แบบนี้ไปโอ๊ตอาร์ตเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
อย่าลืมซื้อวันนี้อยากจะออกรถพรุ่งนี้
อืม พร้อมเหมือนกัน
ผมก็ไปให้พี่ได้
พร้อมเลยคันนี้พร้อมเลย
และถ้าไปถึงแล้วไม่กินใหม่ลด ห้าหมื่น
ใช่ครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ